จนเราปรากฏว่าเรานั่งอยู่ที่ไหนนั่นน่ะ เรื่องที่เราไม่ปฏิบัตินั้นมันไม่มีอ่ะ มันมีเรื่องปฏิบัติ ฉะนั้นผมเข้าไปกราบท่านอาจารย์มั่น ท่านบอกว่าไอ้คนปฏิบัตินี้มันต้องอ่ะ อืม มันต้องได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อได้ปฏิบัติไปแล้วรู้ข้อประพฤติปฏิบัติแล้วนั่น จะไปทุ่ง จะไปในป่าที่ไหนก็ตามเถอะ พระพุทธเจ้าจะตามเทศให้ฟังบ่อยทีเดียวได้ฟังเทศพระพุทธเจ้าทุกขณะ ผมก็ไม่ได้สวนถามเรียนถามผมก็ฟังไว้ แปลกเหมือนกัน มันก็แปลกเหมือนกัน ไอ้ความเป็นจริงนั้นไอ้สิ่งที่เรามันรู้เกิดขึ้นมาจากสิ่งอื่นนั่นน่ะ มันไม่เป็นของแน่นอนหรอก แน่นอนก็ไม่รู้ว่ามันแน่นอนคือไม่รู้เรื่องมัน อืม เปรียบตัวอย่างเช่นว่าท่านองค์ใดองค์หนึ่ง ที่ถามถึงวัดเขื่อนเนี่ยไม่เคยมา ถามองค์หนึ่งว่าท่านเคยไปวัดเขื่อนไม่เคยไปมันเป็นยังไง ก็มันก็เป็นลักษณะอย่างนั้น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  คนนั้นก็ฟัง ฟังเนี่ยก็เข้าใจ แต่ไม่รู้ ไม่รู้ รู้อยู่แต่ไม่เข้าใจจริงๆ ต่อไปอีก มีอีกคนหนึ่ง มาวัดเขื่อนแล้วก็เดินออกไปโน่นไปพบกันที่มาจากไหนมาจากวัดเขื่อนที่อินทร์วัดที่มันเป็นยังไง แล้วเขาก็เล่าให้เราฟังอีก มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ฟัง ก็พูดตามไอ้องค์ที่พูดให้ฟังแต่ก่อนนั่นแหละแล้วก็ฟัง อืมก็นึกว่าเรารู้อันนั้นก็ไม่รู้อีก ไม่รู้อีก แล้วมีองค์ที่สามนี่เดินสวนออกไปอีกถามเหมือนกัน อืม มาจากไหนมาจากวัดเขื่อนที่ดินทร นี่วัดนี้เขาว่ามันกว้างขวางมันเป็นยังไงอะไรมั้ย เขาก็เล่าเล่าให้ฟังอีก ไม่ว่าตั้งแต่สามคนเลยเล่าไปถึงสิบคนจนตายก็ไม่รู้วัดนี้ ตามเป็นจริง ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายเข้ามาดูเองอย่างนี้ปัญหาที่จะต้องถามนั่นหมดแล้ว นี่ เปรียบให้ฟังอย่างนี้ทำไมปัญหามันถึงหมด เพราะว่าตัวเราเข้ามาสำรวจดูเองแล้ว เห็นเองแล้วเป็นเองแล้วเห็นแล้ว ปัญหาที่จะต้องถามคนอื่นนั่นต่อไปก็ดับหมด นี่พอเรารู้จริง เราเลยมาเห็นจริง ไอ้ความจริงนี่แหละเป็นต้นมันจึงฆ่าไล่ไอ้ความไม่จริงออกไปจากใจเราหมดนะ ธรรมะอย่างอื่นหรือความเข้าใจในข้อประพฤติปฏิบัติอย่างอื่นก็เหมือนกันฉันนั้น ไอ้ความที่มัน จะถูกต้องทั้งหมดนั้นไอ้ความรู้ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นมานั้นนะ มันจะหายสงสัยอยู่ที่ไหน มันจะหายสงสัยอยู่ที่ข้อปฏิบัติ มันจะรู้อยู่ที่ข้อปฏิบัติเท่านั้น มันจะไม่หายสงสัยข้อไปถามคนอื่นเขา เพราะไปรู้จากคนอื่นเขา คนที่เชื่อจากคนอื่นนั่นเนี่ย ก็ดีอยู่แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ประสรรเสริญ สรรเสริญที่เชื่อด้วยตนเองเห็นด้วยตนเองนี่เป็นสัจธรรมนี้ อย่างตัวเราก็เหมือนกันถ้าเราไปรู้เห็นตามเป็นจริงด้วยตนเอง จะเป็นวัตถุอะไรต่างๆก็ตามเถอะ มันอิ่มใจแล้วใครจะพูดก็นั่งยิ้มอยู่ไม่สงสัยแล้วไม่มีปัญหาแล้ว ฉะนั้น อืม ฉะนั้นการปฏิบัตินี่จึงตรงกันข้ามกับจิตของเรา อย่าไปทำตามจิตของเจ้าของ อ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ จิตของเรานี่เราฝึกแล้วหรือยังเป็นจิตที่ถูกต้องดีแล้วหรือยัง นะ เป็นจิตที่ควรใช้ได้แล้วหรือยัง นี่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านจึงตรงกันข้ามกับจิต อย่าไปทำตามจิตของเรา นี่หลักปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างมันต้องตรงกันข้าม บางทีมันก็ขี้เกียจ ต้องข้ามหัวมันไป อย่าไปฟังมัน บางทีมันขัดข้องพอที่ทำได้แล้วไม่ต้องขัดข้อง อะไรหลายอย่างไอ้คนที่ปฏิบัติตรงกันข้ามกับจิตนั่นแหละ เนี่ย เช่นว่าสิ่งนี้สิ่งนี้มันใหญ่เลยมาก แล้วให้มันเป็นน้อย นี่ มันก็ขัดใจมันแหละมันขัดใจก็คือมันขัดกิเลสนั่นแหละ อืม เคยได้วางได้ฟังวาทะของอะไร ภาษาดิภาษาดิบุตรยังไง ท่านท่านทำไมไม่ชูงวงเข้าไปสู่ตระกูล เนี่ยฟังตอนนี้ก็พอรู้เรื่องแล้ว ท่านจะเข้าไปบิณฑบาตท่านบอกว่า ท่านน่ะจิตใจของท่านน่ะเข้าไปบิณฑบาตนั่นน่ะ ไปถึงบ้านคนบางคนก็เฉย นะ ไม่เอาใจใส่ เฉย บางคนก็มาช้าๆนิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์นั่นนั่นเรื่อยละไม่มาหาหรอก นิมนต์อยู่ตั้งสามสิบนาทีก็นิมนต์ให้ยืนอยู่นะ ใจของท่านก็ นะ ไม่พอใจ มันทำอะไรกันอยู่เนาะ ใจมันก็ไม่สบายมันขัดมันคือมันอยากจะให้มาเร็วๆฉะนั้น ผู้มีปัญญาท่านสอนจิตของท่านท่านก็เรียกว่า จงให้เราช้าๆอย่าให้เราเร็วเนี่ย ให้แต่น้อยๆอย่าให้ของมาก ให้แต่ของหยาบๆอย่าให้ของประณีต ให้แต่ของร้อนๆอย่าให้ของเย็น แต่ความเป็นจริงนั่นท่านพูดตรงกันข้ามกับจิตท่านน่ะ เมื่อไปบิณฑบาตปุ๊บท่านอยากให้ญาติโยมเกรียมก็มาใส่ปุ๊บรีบไปซะ นี่จิตเดิมเป็นอย่างนี้ ท่านจึงสอนจิตของท่านก่อนท่านจึงไปบิณฑบาต เรียกว่าอยากให้เขาให้มากๆเสียด้วย นะเอาบ้านเดียวกลับมาเลยไม่ต้องไปไกลสบายดี ท่านว่าให้เราแต่น้อยแล้วท่านคิดในใจของท่านท่านสอนจิตของท่าน ถ้าอยากได้ก็อยากอยากได้แต่ของดีๆทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอย่าเอาของดีให้เราเลยให้แต่ของหยาบๆนั้นแต่ความเป็นจริงท่านอยากได้ของดีๆนั่นแหละแต่ท่านสอนจิตของท่านไว้ นี่ลักษณะท่านดูจิตของท่านท่านฉลาดในการรักษาจิตของท่าน ฉลาดในการปฏิบัติจิตของท่านดูเรื่องจิตของท่าน ฉะนั้นท่านจึงสอนจิตของท่านท่านยกจิตของท่านพ้นอะไรทั้งหลายได้อย่างนี้ อันนี้มันเป็นจิตอันนี้มันเป็นกิเลสอันนี้มันเป็นอารมณ์ท่านก็รู้จักว่าอันนี้เป็นจิตอันนี้เป็นกิเลสอันนี้เป็นอารมณ์ นี่ ท่านรู้จักแล้วอ่ะ รู้จักสิ่งทั้งหลายแล้วมันแยกกันออกแล้ว กิเลสมันเป็นอย่างนี้จิตเป็นเป็นอย่างนี้กิเลสมันเป็นอย่างนี้ ท่านรู้จักแล้ว ฉะนั้น ผมเลยรวมความว่าการปฏิบัตินั่นอย่าปฏิบัติตามจิตของเรา ใช้ได้แหละ ปฏิบัติตรงกันข้าม